ลมหายใจแห่งสติ
ให้เราตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น นั่งให้สบาย กระดูกสันหลังตรงปล่อยไหลให้สบาย หัวคิ้วไม่ขมวด หนึ่งลมหายใจเข้า รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ ปัจจุบันขณะ กายใจเป็นหนึ่งเดียวกัน รู้ อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก เมื่อกายใจเป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ หนึ่งลมหายใจ ปัจจุบันขณะ เป็นเวลาที่ทรงพลังที่สุดของเรา เตรียมจิตของเราให้บริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงาน คิดข้างใหม่คมขึ้น พูดข้างใหม่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น การเตรียมจิตก่อนคิดพูดทำ จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน มีจิต เป็นนาย กายเป็นเบา สมองนึกคิด ถ้าจิตไม่ขุ่นมัว คิดก็คม แต่ถ้าจิตขุ่นมัว คิด ฟุ้งซ่าน ลังเลสงสัย จัดการไม่ได้ จัดใจเราเพื่ออยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็น แล้วใจไม่เป็นทุกข์ เพราะการเตรียมจิตเช่นนี้ อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ แม่หายใจ ลูกได้หายใจด้วย ลมหายใจของแม่ เป็นลมหายใจของลูก แม่หายใจอย่างเป็นกุศล กุศลเป็นความสุขของแม่ สารสุขหลั่ง เซลล์สมองของลูกเติบโตไปกับกุศลของแม่ นั่นคือความปลอดภัยที่สุดที่แม่ให้กับลูกได้ หายใจเข้าอีกครั้ง มีจิตที่คิดจะให้ที่เบา เพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส ให้เราเจริญเมตตาภาวนา เมตตาแปลว่าความรัก ภาวนาแปลว่าทำให้ดีขึ้น เมตตาภาวนาในทุกเช้าที่แม่จะเตือนตัวเอง อหังสุขิโตโหมิแปลว่าฉันจะมีความสุข อหังนิพทุกโขโหมิฉันจะพ้นจากความทุกข์ด้วยอะไร ด้วยชีวิตที่ไม่เบียดเบียน ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีศัตรูทั้งภายในและภายนอก ขอให้พวกเราพนมมือขึ้นเคารพชีวิต เจริญเมตตาภาวนา กรุณาว่าตาม อหังสุขิโตโหมิ อหังนิพทุกโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ อหังสุขีอัตตานัง ปะริหะรามิ ต่อไปจะนำท่านทั้งหลายแผ่เมตตาไปยังมารดา บิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และญาติมิตรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจที่จะกตัญญูรู้คุณ อันนี้แม่สอนลูกไว้ได้เลยด้วยนะ เรื่องความกตัญญู ให้ตั้งใจว่าตาม มะมะมาตาปิตุ อาจาริยา ยาติมิตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหะรันตุ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตาให้เป็นอัปปมัญญา ให้อย่างไม่เลือกปฏิบัติ มนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี แม้แต่สัตว์นรกในอเวจีก็ดี สุขทุกข์อยู่ก็ดี มีตัวตนหรือไม่ก็ดี ด้วยจิตที่คิดจะให้ที่เบา เพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส การให้จึงกว้างขวาง ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ขอเชิญทุกท่านตั้งใจ ว่าตาม สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุครา สัพเพอัตตภาวะ ปริยาปนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอ นริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ